สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มาอยู่ที่ด่าน ชายแดนห้วยโก๋นอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ร่วมกับทาง ผู้กำกับการ ตรวจคนเข้าเมือง จังหวัดน่าน ในด่านศุลกากรทุ่งช้างจังหวัดน่าน สำนักงานควบคุมโรคติดต่อจังหวัดน่าน และทีมของที่ทำการปกครองอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเปิดด่านเพื่อรองรับ คนที่เดินทางผ่านเข้าออกและนักท่องเที่ยว ซึ่งจากการลงพื้นที่ดูในวันนี้ ก็พบว่า มีความสะดวก นะและสามารถที่จะ ให้นักท่องเที่ยวและคนเดินทางผ่านด่านเนี่ยได้ผ่านเข้าออกได้อย่างสะดวกเรียบร้อยดีนะครับ เพราะนั้นก็จะเห็นว่าเมื่อกี้ได้ลงไปดูตรงหน้าด่านเนี่ยก็ หาก ผู้จะผ่านด่านเนี่ยกรอกข้อมูลเตรียมเอกสารมาครบถ้วนเนี่ยก็จะใช้เวลาไม่นานครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแค่นั้นเอง สำหรับคนไทยนั้นสะดวกมากครับ เพียงท่านมีพาสปอร์ต หรือบัตรและมี หนังสือรับรองการฉีดวัคซีนมาครบสองเข็มท่านก็สามารถเดินทาง เข้าออกได้เช่นกัน ส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือคนลาวเองนั้นก็จะเพิ่มในเรื่องของการกรอกข้อมูลในระบบ Thailand Pass ก็จะสามารถเดินทางผ่านเข้าออกได้ ก็จังหวัดน่านขอ เรียนยืนยันถึงความพร้อม ของบุคลากรเจ้าหน้าที่ ตลอดจนวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆที่หน้าด่านตอนนี้เรามีความพร้อมในการที่จะให้บริการกับผู้ที่เดินทางผ่านด่านนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้คนน่านและพี่น้องชาวไทยที่จะเดินทางท่องเที่ยวต่างๆทั้งหลาย มาใช้บริการแล้วก็เดินทางผ่านด่านได้นะครับ